ร่วมสดยามเช้าโดย PTT Global Chemical ไทยประกันชีวิต น้ำดื่มสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดเช้าวันนี้ ก็บวกขึ้นมา 4.75 จุดนะครับซึ่งก็คงจะเป็นไปในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นในภูมิภาค ซึ่งวันนี้ก็คงจะฟื้นจากอาการเมื่อวานนี้ที่ดูจะปรับลดลงไปค่อนข้างแรงนะครับในหลายๆตลาด ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็ปรับลดลงเช่นกันนะครับลงไปต่ำสุดนี่ของการซื้อขายเมื่อวานนี้ ตลอดทั้งวันนี้ถึง 16 จุดครับแต่ว่าตอนปิดนี่ก็ถือว่ากระเตื้องขึ้นมานะครับปรับตัวลดลงไป 9.81 จุดนะครับดัชนีก็ไปยืนอยู่ที่เมื่อวานนะครับ 1,530.32 จุด มูลค่าการซื้อขายก็ยังสูงเหมือนเดิมนะครับ 64,000 กว่าล้านบาท เมื่อวานนี้ดูสรุปปริมาณการซื้อขายนี่ก็รายย่อยนี่ก็รับไปรายเดียวนะครับซื้อสุทธิไป 4,000 กว่าล้าน แต่นอกนั้นไม่ว่าจะเป็นสถาบันก็ดีบัญชีหลักทรัพย์หรือว่าต่างชาตินี่ก็ขายสุทธิกันหมดโดยเฉพาะ ต่างชาตินี่ขายสุทธิถึง 2,509 ล้านบาททีเดียวนะครับ เมื่อวานนี้ปัจจัยสำคัญเป็นปัจจัยจากภายนอกครับการเลือกตั้งของอิตาลีซึ่งเสร็จสิ้นลงไปเมื่อวันจันทร์นะครับตลาดหุ้นยุโรปเมื่อวันจันทร์เปิดตลาดมายังไม่ได้รับข่าวนะแต่ว่าตลาดหุ้นสหรัฐรับข่าวไปเต็มๆเลยนะครับว่าผลการเลือกตั้งนั้นปรากฏว่า ไม่มีพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นกลางซ้าย หรือว่ากลางขวาก็แล้วแต่นะฮะที่ชนะได้อย่างเด็ดขาดมีโอกาสที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับเพราะสถานการณ์การเมืองในอิตาลีก็ดูจะเป็นเรื่องที่เทาๆอึมครึมไม่รู้ว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่แล้วก็จะมีผลต่อนโยบายเศรษฐกิจซึ่งอิตาลีก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ3ของยูโรโซนนะครับ แล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือในสมัยรัฐบาลชุดที่แล้วโดยนายกรัฐมนตรีเทคโนแครตนะฮะเป็นมืออาชีพที่ถูกเลือกขึ้นมาดำเนิน นโยบายแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจร่วมกับเยอรมันร่วมกับฝรั่งเศสในการแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สาธารณะของกลุ่มยูโรโซน แต่ว่าเมื่อเกิดความไม่แน่นอนอย่างนี้นี่ นักลงทุนนะครับคือชัดเจนไปว่าใครชนะไปก็ยังตัดสินใจ เป็นบวกหรือลบได้นะครับแต่ว่าเมื่อเทาๆอย่างนี้นี่ก็เกิดความยากลำบากแล้วก็ทำให้มีแรงเทขายหุ้นกัน จากสหรัฐเมื่อวันจันทร์นะครับก็ลามมาเป็นที่ เอเชียเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราไปดูยุโรปเมื่อคืนนี้นะครับก็เรียกว่ารับข่าวการเลือกตั้งอิตาลีซึ่งมีปัญหาว่าไม่แน่ใจว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลขึ้นได้หรือไม่นะครับคงต้องรอการประชุมวันที่ 15 มีนาคมซึ่งเขาจะเปิดสภากันนะครับเมื่อวานนี้ DAX นี่ปรับตัวลดลงไปถึง 176.08 จุดนะครับ 2.27% นะฮะ CAC 40 ก็ลงไป 2.67% นะฮะดัชนี Financial Times ตลาดลอนดอนขนาดว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มยูโรโซนก็ยังปรับตัวลดลงไปด้วยนะครับ 1.34% ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐครับก็ดูเหมือนว่าหลังจากที่เมื่อเปิดตลาดมาวันจันทร์รับข่าวเรื่องผลการเลือกตั้งอิตาลีกันไปแล้วนะครับแต่เมื่อคืนนี้ปรากฏว่าถ้อยแถลงของประธานธนาคารกลางสหรัฐเบน เบอร์นันเก้นะครับซึ่งปกติแล้วปีหนึ่งเนี่ยจะต้องไป แถลงให้ทางกรรมาธิการด้านการเงินของสภาสหรัฐเนี่ยฟังเนี่ย2รอบนะครับก็เท่ากับประมาณสัก6เดือนรอบหนึ่งนะครับรอบแรกของปีนี้นี่เพิ่งจะไปแถลง ก็ปรากฏว่า เบน เบอร์นันเก้นั้นออกมาตอกย้ำชัดเจนนะครับที่มีความสับสนว่าจะมีการยกเลิกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เรียกว่า QE ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นประมาณ QE 3 อาจจะเรียกว่า3 plus หรือว่า 4 อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเขายืนยันเด็ดขาดครับไปยังไงยังไม่เลิกครับเพราะว่าอันนี้เป็นมาตรการที่จำเป็นแล้วก็เป็นมาตรการที่จะช่วยกอบกู้เศรษฐกิจของสหรัฐนะครับการยืนยันอย่างนี้นี่ก็ส่งผลต่อบรรยากาศการซื้อขาย ในตลาดหุ้นและโดยเฉพาะทองคำนะครับเดี๋ยวช่วงหลังจะพูดถึงทองคำว่าเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าเฉพาะตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้จากถ้อยแถลงของเบน เบอร์นันเก้ซึ่งยืนยันมาตรการ QE นะครับว่ายังจะเดินหน้าต่อไปนั้นก็ทำให้ดาวโจนส์ก็ rebound กลับขึ้นมานะฮะเมื่อคืนนี้บวกไป 115.96 จุด NASDAQ ก็บวกไป 13.40 แต่อย่างไรก็ตามครับดาวโจนส์ถึงว่าจะบวกได้นะครับแต่ก็ยังไม่สามารถกลับขึ้นมายืนอยู่เหนือ 14,000 จุด แล้วรวมทั้ง S&P 500 นะครับก็ยังไม่สามารถกลับมายืนอยู่เหนือ 1,500 จุดอย่างที่เคย ขึ้นไปถึงได้ในอดีตมาก่อนนะครับ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้นี่ก็มาดูความเคลื่อนไหวนะครับนิกเกอิยังปรับตัวลดลงนะครับเพราะเช้าวันนี้ค่าเงินเยนกลับมาแข็งค่าก็ทำให้นักลงทุนก็เทขายหุ้นแล้วก็หันไปถือเงินเยนแทนนะครับ ส่วนฮั่งเส็งนี่เริ่ม rebound แล้วครับเพราะว่าเรื่องของเบน เบอร์นันเก้ถ้อยแถลงนั้นก็ดูจะมากลบกระแสของการเลือกตั้งอิตาลีไปได้พอสมควรและขณะเดียวกันเมื่อวานนี้เทขายหนักเกินไปครับวันนี้ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาก็บวกไปตามสมควรนะครับประมาณ 0.40% Straits Times สิงคโปร์ก็บวกครับ ไต้หวันก็บวกแล้วก็เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เจอ2แรงนะครับก็คือเรื่องของ ปัจจัยภายนอกเรื่องการเลือกตั้งอิตาลีซึ่งเกิดสถานการณ์อึมครึมว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่และขณะเดียวกัน นักลงทุนก็หวาดวิตกครับว่าทางการจีนอาจจะมีมาตรการเข้ามาควบคุมในเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับเพราะว่าเกรงว่าจะเกิดฟองสบู่ขึ้น เนื่องจากขณะนี้ราคาสินทรัพย์โดยเฉพาะในภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนนั้นราคาทะยานขึ้นสูงนะครับอาจจะมีมาตรการที่จะควบคุมเรื่องการจัดสรรของรัฐของมณฑลต่างๆนะครับเรื่องที่อยู่อาศัยอาจจะต้อง กันเรื่องของส่วนนี้แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการควบคุมสินเชื่อก็เป็นไปได้เมื่อวานนี้ก็เลยทำให้หุ้นของเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปรับตัวลดลงวันนี้ก็ rebound กลับขึ้นมาเช่นกันนะครับ แล้วก็มาดูที่ค่าเงินบาทครับเช้าวันนี้ก็ถือว่าทรงๆนะครับสำหรับเงินบาทต่อดอลลาร์เมื่อคืนนี้ยูโรจากการที่อ่อนค่าก็แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่อ่อนค่าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นดอลลาร์ก็ยังแข็งค่าอยู่แต่ว่าเช้าวันนี้เทียบกับบาทแล้วปรากฏว่าทรงตัวนะครับเปิดตลาดมาก็อยู่ที่ 29.82 ถึง 29.84 นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราช่วงหน้าไปดูเรื่องของทองคำครับเมื่อคืนนี้ทองคำน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับนักลงทุนนะครับพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ประกันไม่เคลมมีคืน ให้ค่ารักษาพยาบาลสูงสุดครั้งละ 60,000 บาท
ต่อครั้งเยอะ
ให้ค่าชดเชยวันละ 500 บาท
โหเยอะนะเดือนหนึ่งก็15,000แล้วนะ
ครอบคลุมฆาตกรรม ถูกลอบทำร้าย ก่อการร้าย จลาจล
น่าจะเหมาะนะเพราะตอนนี้เกิดบ่อยมาก
ประกันไม่เคลมมีคืน คืนเบี้ยประกันภัยปีสุดท้าย
สุดยอดเลยครับ
ใจถึงค่ะ
ได้เงินคืนนี่ดีใครไม่อยากได้เงินคืน
ชอบทำเลย
สนใจติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิตหรือโทร 022699898 ไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป
PTT Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
ใครที่ลงทุนในทองคำเมื่อคืนก็มีข่าวดีบ้างนะครับหลังจากที่ตั้งแต่ต้นปีมาราคาก็มีแนวโน้มปรับลดลง แล้วก็มีบางช่วงที่ลงไปเรียกว่าหลุด 1,600 เหรียญไปด้วยนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ปรากฏว่าถ้อยแถลงของเบนเบอร์นันเก้ที่ออกมายืนยันนะครับว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจการพิมพ์แบงก์ดอลลาร์เข้ามาอัดฉีด สภาพคล่องของระบบนะครับยังไงยังเดินหน้าแน่นอนแล้วก็ไม่ต้องไปฟังเสียงใครฟังเขาคนเดียวเขายืนยันว่าเดินหน้าต้องเดินหน้านะครับก็ดูเหมือนว่าจะทำให้นักลงทุนก็มีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็เข้าไปซื้อในส่วนของทองคำจนกระทั่งเมื่อคืนนี้ตลาดโคเม็กซ์นะครับ ก็ดันราคาขึ้นไปถึงปิดตลาดนี่ขึ้นไปถึง28เหรียญ90เซนต์เกือบจะ29เหรียญนะครับราคาก็ ทะลุ 1,600 เหรียญขึ้นมาปิดที่ 1,615 เหรียญ50เซนต์ นะครับส่วนตลาดสปอตนะครับก็คือซื้อขายส่งมอบกันทันทีก็อยู่ราคาประมาณ 1,615 เหรียญใกล้เคียงกันนะครับโดยที่ขึ้นมาเบ็ดเสร็จคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 1.3% ก็ถือว่าเป็นการปรับที่สูงที่สุดในรอบ 3 เดือนที่ผ่านมาทีเดียวนะครับ จุดที่น่าจะต้อง ติดตามก็คือว่าราคาตอนนี้ขึ้นมายืนอยู่เหนือ 1,600 เหรียญได้นะครับเป้าหมายต่อไปก็คงต้องไปมองว่า 1,620 จะผ่านได้หรือไม่ถ้าผ่าน 1,620 น่าจะไปได้ต่อนะครับแต่ตอนนี้เริ่มมีแรงเทขายขึ้นมาเพราะฉะนั้นราคาเช้าวันนี้ดูจะย่อลงมาประมาณสัก 3-4 เหรียญถ้าหากยังมีแรงเทขายต่อเนื่องแล้วกดลงไปต่ำกว่า 1,600 เหรียญเมื่อไหร่อันนี้อาจจะลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนวันนี้ต้องพึงระวังนะครับแต่ว่าราคาตลาด สมาคมค้าทองคำบ้านเราเปิดตลาดเช้าวันนี้บวกขึ้นไป200 บาทต่อบาททองคำนะครับเงินบาทก็ดูจะทรงๆ ก็วันนี้เข้าใจว่าคงจะไม่ใช่การปรับเปลี่ยนราคาครั้งแรกนะครับตลอดทั้งวันอย่างเมื่อวานนี้6ครั้งนะครับวันนี้เท่าไหร่ก็ต้องติดตามเอาละครับหมดเวลาของรายการนะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีครับ